ถึงแล้วครับปาร์คซันครับผมโอ้โหเรียกว่าแดดแยงตานะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ Starbucks นะฮะ สาขาแรกของประเทศเรา โอ้นี่คือร้านบิงซูนะฮะหวานแหววสวยงามเอาละครับมาถึงแล้วนะฮะประตูไฟครับ หรือบางคนก็เรียกโตหมู ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะรอขึ้น เครื่องบินนะครับเป็นไฟล์ประมาณเที่ยงนะฮะเราจะไปลงกันที่สนามบิน วัดไตนะฮะที่ประเทศลาวนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะฮะเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะสนามบินวัดไตนะครับ เวียงจันทน์ตอนนี้กำลังรอรถที่จะเข้าไปที่โรงแรมนะฮะซึ่งผมโหลดแอปโลก้ามาใช้นะครับเรียกรถได้สะดวกสบายนะฮะจ่ายเป็นเงินกีบนะครับเอาละครับมาถึงโรงแรมที่เราพักกันแล้วนะครับ Pertis Express Boutique Hostel นะครับที่พักน่ารักมากๆครับมีคาเฟ่ข้างล่างด้วยนะครับหลังจากนั้นผมก็เดินออกมาหาอะไรกินนะครับที่ตรงถนนสีหอมครับซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีตลาดเป็นตลาดของกินเยอะแยะมากมายแต่เราหิวมากต้องกินก่อนนะครับเลยจัดข้าวเปียกไปครับมื้อแรกแล้วก็เป็นการกินครั้งแรกด้วย
เหนียว นุ่ม
นะครับเขาเรียกข้าวเปียกเส้นนะฮะ
เวลายามเย็นเลิกงานนะฮะ รถก็ติด
ใช่
มากมาย
ผมว่าเหมือนกันทุกประเทศนะ <laughs> อันนี้คือโรงเรียนไหมฮะโรงเรียน
ใช่ครับโรงเรียน
นักเรียนกำลังเลิกเรียนเป็นเหมือนกันทุกที่ไหมฮะชุดนักเรียนที่แบบต้องขายาวกระโปรงยาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ลาวเขาเรียกสิ้น
สิ้นผ้าสิ้นใช่ไหม
สิ้น สิ้นครับ พอมหาลัยแล้ว ที่อยู่ข้างล่างเขาเรียกตีนสิ้นก็จะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบครับ
ตีนสิ้น แต่ต้องใส่อยู่เหมือนกันถ้าเป็นนักศึกษานักเรียน
ครับ ครับ อันนี้สีนี้เป็นมอต้นมอปลายที่
แต่คนเขานิยมไปเรียน
แต่ส่วนมากก็
ที่ไหน
มหาลัยแห่งชาติ
อ๋ออยู่ที่นี่ป่ะครับ
ดงโดก
ดงโด่ง
ดงโดก <laughs> ดงโดก
อ๋ออยู่จังหวัดอื่น
ไม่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 อยู่นครหลวงชื่
นครหลวงแต่ชื่อว่าดงโดกอ๋อ
อบ้านบ้านดงโดกอย่างที่เนี่ยเขาเรียกบ้านสายลมชื่อบ้าน ชื่อหมู่บ้าน
แบ่งเป็นหมู่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
แต่คนพื้นที่เท่านั้นนะรู้เนาะ
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งต้องบอกเลยว่าเวียงจันทน์ก็รถติดเหมือนกันนะฮะคุยกับพี่เขาเพลินเลยครับ
คนไทยชอบมาทานสตาร์บัค
ถึงแล้วครับปาร์คซันครับผมโอ้เรียกว่าแดดแยงตานะฮะตอนนี้ นี่มันจะอยู่ใกล้ๆกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะฮะเนี่ยครับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ข้างหลังนะครับ เราไปลุยกัน เป็นห้างเปิดใหม่นะฮะส่วนข้างๆนี้จะเป็น เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะฮะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะฮะ พาร์คซันเนี่ยมันมีข่าวดังมากเมื่อไม่นานที่ผ่านมาก็คือเปิด Starbucks สาขาแรกนะครับ ของประเทศลาวเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่นะฮะคนก็ยังน้อยๆอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ Starbucks นะฮะ สาขาแรกของประเทศเรา อยู่ข้างหน้า ก็กินกาแฟเพลินนะครับจนลืมกดถ่ายฮะแต่บอกเลยว่าราคาถูกกว่าที่ไทยจริงๆครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ นี่นะครับ อยู่ข้างหน้าพาร์คสันนะ กำลังจะไปเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เราจะไปเดินตลาดข้างหน้าว่า มันจะมีอะไรบ้างยามนี้ก็เป็นเวลายามเย็นนะครับ ข้างหน้านะครับ จะมีตลาด นัด ยามเย็น ซึ่งต้องบอกว่าตลาดที่อยู่ข้างหน้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนี่ยมีทั้งเสื้อผ้านะครับชายหญิงมีเวทีร้องเพลง มีทั้งอาหารการกินครบครันนะขนมผลไม้มีโต๊ะให้นั่งทานด้วยนะครับผมมองว่ามันราคาโอเคเลยนะอยู่หน้าห้างนะฮะใครมาพักสันแล้วก็เดินแวะมานิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่าพักสันเอาจริงแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าห้างนี่ก็เพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวรอติดตามความอลังได้เลยเสร็จแล้วเราก็จะไปประตูชัยกันต่อนะครับ ระหว่างทางเดินไปประตูชัยนะครับเราก็อยู่ข้างๆเนี่ยครับ กำลังเดินไปนะครับ เอาครับมาถึงแล้วนะฮะประตูไฟครับ แห่งนครหลวงเวียงจันทน์ยิ่งใหญ่อลังการ มากๆฮะเรามากันตอนมืดๆนะประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นเนี่ยครับก็จะเปิดไฟสวยงาม นะฮะสามารถมาเดินเล่นกันได้มองขึ้นไปครับเปิดไฟข้างบนยอดด้วยนะ แล้วก็มีไฟอยู่ข้างล่างนะฮะอลังการงานสร้างเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้น้ำพุจะเปิด ให้เราได้ชมกันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ เรียบร้อยครับ น้ำพุยังไม่เปิดนะฮะวันนี้6 โมง หรือมันเป็นวันจันทร์หรือเปล่า วันธรรมดาครับ แต่ว่ามีคนมาเยอะแยะมากมาย นี่ครับ ประตูชัยนะครับ เห็นพระจันทร์ด้วยนะ บรรยากาศสวยงามนะกลางคืนนะ มีนักท่องเที่ยวมากมายนะก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาตอนกลางคืนแบบนี้นะฮะ ก็ ดีใจครับกับความสวยงามนะฮะ ตอนแรกคาดหวังว่าจะมาดูน้ำพุนะ แต่ว่าน้ำพุยังไม่เปิดนะฮะ น้ำพุยังไม่เปิดเลยนะครับ ร้านโต๊ะหมูนะครับ เป็นบาร์บีคิวนะฮะคล้ายๆหมูกระทะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ฮะ ร้านใหญ่เวอร์ เอาละฮะ มื้อเย็นเราฝากท้องกันที่โต๊ะหมูนะฮะ BBQ ครับเวียงจันทน์นี่1เซตจะได้ หมูกุ้งปลาหมึกนะฮะแบบจัดเต็มเลย แล้วก็มีผักอีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะว่าจะเป็นยังไง มาลองกันได้ครับ โต๊ะหมู หรือบางคนก็เรียกโตหมู แล้วแต่เด้อ คือตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจอยากจะกินหมูกระทะอยู่แล้วนะครับ ว่าของที่ลาวเนี่ยจะเป็นยังไงก็เลย search นะฮะเห็นรีวิวนะครับ แล้วก็มาเลยนะครับ เราก็เรียกโลก้ามาเหมือนเดิมก็สะดวกสบายจริงๆครับทุกคนที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกว่าซินดะนะครับ ครับนี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มนะครับ เป็นเหมือนแบบ เหมือนมีรสชาติถั่ว คล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแต่ใส่ถั่ว อร่อยเหรอ เดี๋ยวให้ดูหมู นี่คือสภาพของคนกินมา ครึ่งทางแล้วฮะ รู้สึกอิ่มมากครับ มีคำศัพท์ใหม่มาแนะนำครับ น้ำก้อนครับ ก็คือน้ำแข็งนั่นเอง เถียงกันอยู่นานว่าคือน้ำอะไร เหลือแค่นี้แล้วครับ ครึ่งทาง อย่างที่บอกครับ น้ำจิ้มจะออกเหมือน กึ่งบาร์บีคิว กึ่งหมูสะเต๊ะ บวกถั่วเข้าไป ก็ เรียกได้ว่าคนเยอะมากๆนะฮะ ใครที่จะมาลิ้มลองก็ ให้มาเร็วหน่อยนะ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งเรียกว่าไม่มีโต๊ะกันแล้วนะฮะ ต้องยืนรอ ต่อคิวจับบัตรคิวนะครับ ลองมาชิมกันดู เดี๋ยวรู้ เมื่อกี้นะฮะ เรากินโตหมูมานะฮะ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 60,000 กีบนะฮะ ต่อคนนะ ถ้าสรุปค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ประมาณ 138,000 กีบ นะครับ ก็เป็นหมูกระทะนะครับ โตหมูบาร์บีคิวนะฮะ ตกเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณแบบไม่เกินคนละ150อะประมาณนั้น120ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรามาเดินกันที่ ตลาดมืด ริมโขงนะฮะ เหมือนจะมีงานอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะทุกคน
ก็อันนี้จะเป็นทางเดินริมโขงนะฮะเพื่อที่จะเดินไปตลาดมืดนะครับ ฝั่งข้างซ้ายก็จะเป็นเหมือนสวนสนุกมีอะไรให้เล่นมากมายนะครับ อากาศดีมากๆครับ ถือว่าเดินเพลินๆครับก่อนถึงตลาดมืดนะครับ
นี่อากาศประมาณ 22 องศานะครับทุกคน เราอยู่กันที่เวียงจันทน์นะฮะกำลังจะเดินไปตลาดมืดนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะยังไม่เคยไปมาก่อนหลังจากที่เรากิน หมูกระทะเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังเดินไป ตลาดมืดนะฮะ เส้นทางมันไม่มืดแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เขาติดไฟ นะครับ ริมโขงนะครับ อากาศประมาณ 21-22 องศานะฮะเขาก็เดินกันนะเหมือนเห็นแสงไฟครับ เป็นร้านอาหารนะ ใครที่อยากกินชิวๆริมโขงนะครับ มาเดินเส้นนี้นะ ก็ มีโอกาสได้ลิ้มลองแน่นอนทำไมถึงรู้ว่าข้างหน้าเป็นตลาดมืดนะฮะ สังเกตจากคนที่เดินสวนเรามาครับ หิ้วกันคนละถุงสองถุงนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ตลาดมืดนะครับ เวียงจันทน์นะครับ ร้านค้าก็เริ่มเปิด กันเต็มที่นะ มีทั้งของกินเล่น เสื้อผ้า นะครับ ที่นี่ถ้าไม่จ่ายเงินสดนะครับ ก็จ่ายเป็น วันเปย์ได้นะครับ แต่ว่าใช้ได้เฉพาะ คนลาวเท่านั้นนะครับ ใหม่ๆ ไม่มีมือสองเท่าไหร่ เต็มไปหมด
ก็หลังจากเดินตลาดมืดเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินขึ้นมาดูอีกฟากหนึ่งบ้างครับ เขาก็จัดไฟสวยงามเลยนะครับสำหรับเทศกาล อากาศดีเหมือนเดิมครับ มีงานวัดเหมือนเดิมนะครับ นิดหน่อยครับ มีวัยรุ่นมายืนเล่นถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่ามันบรรยากาศดีฮะ มาเดินเล่นซื้อเสื้อผ้านะหาของกินนะครับ เวียงจันทน์คืนนี้สนุกมากครับ
กลางคืนที่นี่ก็ไม่เงียบเหงานะฮะ เราถ้าดูจากซอกซอยเนี่ย ก็จะมีโซนตลาดนัดอยู่ข้างๆวัดอย่างนี้นะฮะ ได้ feel คล้ายๆข้าวสารบ้านเราเหมือนกันนะครับ นี่เป็น เสื้อผ้า นะคิวซี่ อันนี้เป็นร้านชานม น่ารักเชียวนะ โอ้นี่คือร้านบิงซูนะฮะหวานแหววสวยงาม
ก็หลังจากเที่ยวตลาดมืดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางกลับที่พัก ซึ่งจะต้องผ่านตรงถนนสีหอมนะครับ มีอาหารขายเยอะมากครับ เหมือนเป็นตลาดกลางคืนอีกจุดหนึ่งครับ ของกินล้วนๆนะ เสื้อผ้ามีบ้างนิดหน่อยนะฮะ เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้ไว้ที่ตลาดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป EP ต่อไปครับ เราจะไปที่ไหนต่อในประเทศลาว รอติดตามไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นะฮะ กำลังออกจากที่พักเพื่อจะไปขึ้นรถไฟ มาถึงแล้วครับผมสถานีรถไฟ นี่คือรถไฟรางจีนนะฮะ
ใช้เวลาไปพอสมควร ผ่านลำไส้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถ้ำจังแล้วนะครับ